มาแล้วค่ะตัวแม่ แม่จะเกิดเชิดชาย
คำเตือน รายการนี้เฉพาะผู้ใหญ่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเข้ามารับชมค่ะ และกรุณารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แม่เตือนแล้วนะ
สวัสดีเด็กๆ เริ่มกันเลย วันนี้เราอยู่กับน้องดอกทองนะฮะ กับโปรวันนี้ มีโปรใหม่ทุกวัน เปลี่ยนใหม่ทุกวันนะฮะ วันนี้เป็น สองร้อยห้าสิบ บวก สองร้อยห้าสิบ เท่ากับ ห้าร้อย ถอน พันห้าร้อย นะฮะ มาเริ่มกันเลย อยู่กับเกมค่าย พี จี เหมือนเดิมนะฮะ ปั้นอีกแล้ว Verb to ปั้นค่ะ อีหอย จะได้เรื่องได้ราวเป็นข่าวใหญ่โตไหมอยากให้แม่เล่นเกมอะไรมาบอกไว้นะคะ เดี๋ยวแม่จะเล่นให้ดูนะจ๊ะ มันจะต้องไปไหนอะ ที่มันจะต้องได้ด้วย เพราะว่า สองร้อยห้าสิบบวกสองร้อยห้าสิบเท่ากับห้าร้อยนะฮะทำแค่ ถึงพันห้าก็แค่สองเท่าเนาะพันหนึ่งบวกกับห้าร้อยของทุนนะฮะ แต่มันจะไปไหนให้มันได้ก่อน เกมค่าย พี จี ก็เยอะด้วย จะไปสิงอยู่ไหนดีวะ อืม มีเกมที่คุณผู้ชมขอเข้ามาด้วย หมานินมังกร <coughs> อยู่กับ Way of the Qilin วิธีแห่งกิแลน มันจะเป็นเนื้อเป็นหนังไหมเนาะ น้องดอกทองเพิ่งเปิดนะลูก สาม สามจะใหญ่ไปไหม สองก่อนไหม อีนางกิเลนนี่มันเป็นผีบ้าผีบอนะ ผีเข้าผีออกถอกไปถอกมาแหม่ เอาถูกต่อ มาเด้ ไหลอย่างนี้ได้เรื่อยๆแหละได้ทั้งคืนบอกเลย ถ้าไหลอย่างนี้ได้ทั้งคืน สู้กันตาเหลือกตาปิ้นค่ะแม่ ขณะนี้จะตีสี่แล้ว เห็นโปรตั้งแต่ตอนสักประมาณ สี่ทุ่มมั้ง ไม่ได้มาเล่นสักทีนะฮะ หมดแต่เมาส์มอยเหยกาบอยู่กูก็นอนไม่หลับเหมือนกันก็เลยว่าเออไหนๆก็นอนไม่หลับแล้ว ก็เลยทำแบบ แบบที่พวกมึงขอไง ทำเป็น mission อย่างนี้ก็ตื่นเต้นดีนะมึง ไม่ได้ตื่นเต้นแบบนี้นานแล้ว <coughs> แบบต้องมีเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยต้องปั้นต้องแบบ นวดคลึงเขา มา เอ้ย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 ถุงกระสอบอะไรวะไหสักอย่างกลมๆอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ลงไหมวะไม่น่าลง ช่องมันเอ้ยลงเว้ย มาก่อนหนึ่งกลุ่ม ทำไมมีแต่หนึ่งคะ ตัวคูณก็ไม่มี แต่มึงเพิ่งมันเพิ่งยุบไปสิบคะแนนเนาะ ก็คงจะได้อยู่หรอกมั้ง ไม่ได้ซื้อก็โอเคแหละซื้อก็ร้อยห้าสิบเนาะ ค่ะ ลงมาทำไมก่อนลงมาทำไมก่อน โรคจิตบ่ เฮ้ยมีน้ำโหนะเว้ย เพิ่งนึกขึ้นได้เดี๋ยวว่าจะต้องบวกให้ คุณผู้ชมค่ะเกมนี้ใช้ scatter สี่ตัวนะฮะ เข้าสู่ feature free game ในระหว่าง free game จะมีบวกครั้งมาให้คุณผู้ชม ถ้าเราได้ scat ระหว่าง free game มันจะบวกครั้งมาให้ จ้า ลงมาทำไมก่อน มันลงมาทำไมก่อน โมโหนะนี่ มา เอ้ยอันนี้คือชดเชยข้างนอกให้บ่ เขาไม่เรียกว่าชดเชยนะลูก ตอนเข้าฟรีเกมมีสี่ร้อยเก้าสิบไม่เรียกชดเชยนะลูก เอ้ย ลากต่อไป โฉบกระชากหัว ลากไส้กันไป คังโคกคังโคก แมมแมมแมม มา อืม โอ้ยจะซื้อก็ไม่ไหวเนาะสู่เนาะ เพราะมันค่อนข้างจะเกลืออีกิเลนเนี่ย ปั่นเองแล้วรอให้มันปังดีกว่า น่าจะดีที่สุดแหละ ซื้อก็อ่วม ปั่นนะไม่ค่อยอ่วม เมื่อไหร่จะลงก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะลงมาเมื่อกี้คือแบบโอ้โห ไม่รู้จะร้องว่าอะไร ร้องได้คำเดียวโอ้โหอ่ะ ผักผักผัก ล้มระเนระนาดเลยผัก โอเคกลับมาเท่าทุนปั้นไปกันใหม่นะฮะอยู่กับน้องดอกทองนะฮะเกมค่ายพีจี รับโปรมาด้วยมึง โปรมีทุกวันอีห่า ไม่รู้จะพูดถึงโปรไหนดี เมื่อวานอย่างวันนี้อย่างพรุ่งนี้อย่าง มันไม่รู้เอาไอเดียไหนมาคิดนักหนาเนาะอีห่าลาก มาปั้นไป ห้าร้อยปั้นให้เป็นพันห้านะฮะ ถอยหมอนได้แค่พันห้านะลูก ก็เล่นได้แค่พันห้าแล้วก็ ถอนแค่นั้นง่ายดิ มา สิบยังอยู่ แล้วไงจ๊ะ ถลายทะเลือกลงมาเลยลูกไม่น่าลง ค่ะ อยากซื้อแล้วนะนี่ มันเริ่มจะถูกแบบคล่องแคล่วนะถูกคล่องแคล่วเชียว แต่ไม่ซื้อหรอกไปกันต่อ มันคล่องผิดปกติ แต่พอเราซื้อนะเงียบกรุบเชื่อกูไหม ลงมาเองเลยลูกให้มันแล้วแล้วใจ เดี๋ยวนะวายลงมาทำไมสแคทนะแม่ โอ้ นั่นไงเงียบไปแล้ว ล่อให้เราซื้อนะนะอาการเนี้ย ถ้าซื้อคือแหกกีแหก มายังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ ประกาศจอ ไหลทะไหลทะเลือก ลองดูได้ไม่เสียหายเว้ย โอ้ย เมื่อกี้ตอนลงเองก็มีแต่ค้างไม่มีคูณ เออ เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนแบบตะโกน อยากจะกระโดดเข้าถีบไปที่ยอดหน้า โอ้อะไรเนี่ย วายเกิดมาได้โง่เง่ามาก โอ้แจ็ค โอ้ยดีนะเพิ่มคำให้สองครั้งไม่เป็นไร แปดครั้งกับคูณห้า มาคูณหกมาเปลี่ยนเป็นแหม่มคู่ให้แม่หน่อย เปลี่ยนก็ไม่มีความแม่นยำเลยสู ค่ะ ไปหวังพึ่งพาอะไรกับมัน ไม่ได้เรื่องได้ราว มาคูณสิบ หกครั้งกับคูณสิบนะฮะ อีมานี่มังกร อะไรเงียบไปแล้ว เงียบไปเลยอ่ะเงียบกริบอ่ะ เฮ้ยเงียบจริง อะไรเนี่ย แจ็คเว้ย คูณสิบสองมา ครั้งสุดท้าย อยู่ดีไม่ว่าดีกู กหารชาญชัยจะไปท้าทายอำนาจมืดกับอีมานี่มังกรแม่ เละดิครับรอเหรอ โดนแดกไปหนึ่งร้อยนะฮะ ไม่ย่อท้อจากความยากลำบาก เปลี่ยนดีๆลูกคิงกับเอด ทั้งจอแทบจะไม่มีคิงกับเอดเลย โอ้ เออถูกบ้างเถอะจะตายห่าอยู่แล้ว รูดไป ลงให้มาแล้วแล้วใจไปก็จบนะลูก ลงแบบคล่องแคล่วน่ะ มา เปลี่ยนเป็น โอ้โหเปลี่ยนสองตัวไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย <coughs> เปลี่ยนทำไมแบบนี้ ขยี้ไป เกมนี้มันค่อนข้างยาก แต่ถ้าปังปังจริง ปังไม่ไหวเลยแหละ อยู่กับน้องดอกทองนะมันมีโปรทุกวัน โปรดีๆทั้งนั้นแหละ วันนี้จะสำเร็จหรือเปล่าเมื่อวานทำสำเร็จไปแล้วนะ โปรมันไม่ยากด้วย ย่อ โอ้ เปลี่ยนเป็น ไปต่อเลยครับ คิง หุยถุงแทบจะเต็มจอเลยแหม่ มันไม่ไปลึกๆเนาะ สู้กันต่อไปทาเคชิ เรายังไม่หยุดพยายาม บอกเลยเราไม่หยุดพยายาม ผู้หญิงอย่าหยุดสวยถ้าไม่สวยหยุดเถอะ <coughs> เอามาประยุกต์ใช้ไปก่อนหนู เอกครับ ยังอยู่ครับ <coughs> โอ้ยลงให้มาแล้วแล้วใจไปก็จบเนาะ ห้าร้อยเหลือสี่ร้อยสามสิบสองนะฮะเราต้องทำให้ได้พันห้า เพราะมันถอนได้แค่นั้น ที่อื่นบางทีนะไอโปรร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะ ทำ turn เยอะกว่านี้ ใครเคยเจอกี่ turn มาคอมเมนต์กันนะ ปั้นไปลูก <coughs> จะได้ไหมเนาะ มันจะได้ไหมเนี่ย <coughs> สามตัวอีกแล้ว อย่า ใช้ความพยายามและความอดทน ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกยี่ห้า โอ้ยแมมแมมแมม กระถาง อะไรเนี่ย โมโหแล้วเว้ย โอ้ยไอตอนมีแต่ครั้งก็มีแต่ครั้งเนาะ ไอตอนมีแต่คูณก็มีแต่คูณเหมือนกัน เราเลือกเกมยากไปปะวะ แต่ลูกขอมาบ่อยมากเลยนะแม่เล่นมานี่มังกรให้ดูหน่อย จ้า จ้า แล้วไงต่อจ้าลงต่อไหมจ้า ยังอยู่เว้ยเอส เอสตัวเดียวในโลกคิง ไอควรจะเป็นเอ็ดไม่เป็น ไอควรจะเป็นคิงไม่เป็น เป็นหาเป็นเหวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ ค่ะ เอาที่พี่สบายใจเลยค่ะ พี่อยากทำอะไรพี่ทำเลย นั่นนั่นปะไร ไปท้าทายอำนาจมืดมัน คูณยี่สิบสอง ยังอยู่ คูณยี่สิบห้า ยังอยู่ คูณยี่สิบแปด เวนแท้ ไม่เข้าทำเสือไม่ได้ลูกเสือหรอก ถุงแมม ยังอยู่ อีพวง มาเด้ อย่างเงียบนะเงียบโดนตบสลบเลือดกบปาก มาไหลไปดีมาก ไหลไปอีก น่ารัก ไหลไป กระทุ้งต่อ อย่าหยุดลูก หยุด ไหลดีๆหน่อยลูก <coughs> บ้าเลือดแล้วเว้ย ไม่ลงมาให้เต็มจอไปให้มันแล้วแล้วใจไป เฮ้ยอันนี้สวย อันนี้ถือว่าดีเลยแหละ สิบสองคูณสอง แต่ถ้ามันไม่ถูกไม่มีประโยชน์ เอฟเฟกต์คูณสาม เอฟเฟกต์คูณห้า อีกสิบครั้งนะฮะกับคูณห้าเงียบ อะไรวะ มันเป็นครั้งที่เยอะแล้วก็คูณที่สวยด้วยนะ แต่ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะคูณเจ็ด อืม คาดเดาอะไรกับมันไม่ได้เลยนะ กำลังจะด่าว่าครั้งก็ไม่ลงช่วยอ่ะ รีบลงมาเชียร์ จ้า ค่ะ คูณสิบเอ็ด คูณสิบสาม เนี่ยพอมาตรงคูณสิบสามเนี่ยแม่งชอบเงียบ คูณสิบห้า ยังโย แหม่มแถวหนึ่ง นั่น จังไรเนาะ โอ้ วายโง่เกมเนี้ย วายโง่มากอะ่ะ เกิดมาแล้วไม่ได้ใช้อ่ะ จริง ไม่มีความฉลาดเลยหัวคิดสักนิดก็ไม่มี นั่นจบ จะตายก็ตายไป เฮ้ยประกาศ กูก็วนเวียนหลายรอบแล้วนะหนู ลงเองให้มาแล้วแล้วใจไปลูก ให้ mission มันผ่าน เธอก็ไม่ได้เยอะเลยนะที่ให้ทำเนี่ย แต่คือแบบ ไหนๆลูกก็ขอเกมมาแล้วไงแล้วก็ มี quest ให้ทำด้วย ก็ทำให้มันแล้วไปเลยสักทีเดียว แต่ก็เป็นเกมยากเกมหนึ่งแหละ เออ สนิทดี <laughs> ใครอยากลองโปรนี้ก็ลองดูนะฮะ ฝากไว้ด้วยกับน้องดอกทอง ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ